คนเรา บางครั้งอารมณ์ก็อยู่เหนือเหตุผล เหนือเหตุผล เพราะว่า เหตุผลมันไม่เยอะ นะ เพราะว่าอารมณ์มันเยอะกว่า คนส่วนมากมักจะใช้อารมณ์เหนือเหตุผล เพราะว่าอารมณ์มันใช้ง่าย เหตุผลนี่ใช้ยาก เพราะว่าไม่ค่อยมีใครรับฟังเหตุผล คนชอบรับฟังแต่อารมณ์ คนเราก็เลยต้องใช้อารมณ์จนเคยชิน วันหนึ่งจำเป็นต้องใช้เหตุผลก็ลืมไปว่าเหตุผลมันคืออะไร จะใช้ยังไง ใช้เมื่อไหร่ ใช้กับใคร ใช้เรื่องใด นึกไม่ออก สติระลึกไม่ทัน มีแต่ระลึกไม่ทัน แต่อารมณ์นี่เป็นของที่ระลึกบ่อยเกิน บ่อยมาก จนอารมณ์ไหนก็ได้ แล้วแต่อารมณ์ จนเป็นเหตุให้ คนรักกันต้องทะเลาะกัน นะ คนที่ดีต่อกันก็ต้องเกลียดกัน คนที่เคยชอบก็ต้องชังกัน คนที่เคยสนใจก็ไม่สนใจ คนที่มีค่าก็หมดค่า คนที่เคยให้เกียรติก็ไม่ให้เกียรติละ คนที่เคยแคร์ก็ไม่แคร์ละ กลับแค้นเคืองขึ้นมาอีก อันนี้สาเหตุก็มาจาก อารมณ์ที่เคยชิน คุ้นเคย จนพูดอะไรไม่คิด คิดอะไรไม่ทัน ก็เลยพูดก่อน และมาคิดทีหลังก็จะเสียใจ อันนี้ท่านเรียกว่าอารมณ์อยู่เหนือ เหตุผล จริงๆทุกคนมันก็มีเหตุผลของทุกคนแหละ แต่ว่านึกไม่ออกว่าใช้เหตุผลอะไรดี ผลสุดท้ายก็คือต้องการให้ ตามใจตัวเอง ต้องการที่จะให้คนอื่นยอมรับในความรู้สึก ในความรู้สึกของตัวเอง สนใจแคร์ หรือว่าเข้าใจในความรู้สึก ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากที่คนคนหนึ่งจะเข้าใจความรู้สึกของอีกคนหนึ่ง ยิ่งผู้ชายกับผู้หญิงนี่จะยากเหลือเกิน นะ เหลือเกิน ไม่ใช่เกิน จนเกินไปเลยแหละ ฉะนั้น ยิ่งผู้หญิงกับผู้หญิงบางครั้งก็ไม่ใช่จะรู้ใจรู้ความรู้สึกกันก็ไม่ใช่ หรือผู้ชายกับความผู้ชายก็ไม่แน่ ซึ่งเรื่องของความรู้สึกนี่คนเราก็สักว่าไปเสียนะ จะได้ไม่ต้องไปทำความเข้าใจอะไรมากมาย ยิ่งเข้าใจมากก็ยิ่งหลงเข้าใจผิด เข้าใจผิดก็จะพูดผิดตัดสินใจผิดได้ ฉะนั้นท่านจึงบอกว่า ก็ต้องระวังนะให้มีสติอยู่เสมอ คือสติทุกคนก็มีอีกเหมือนกัน แต่ว่าระลึกไม่ทัน ใช้สติไม่ทัน ไม่ทันได้ใช้สติ มีแต่ไม่ได้ใช้ เพราะมัวแต่เพลิดเพลิน เพลิดเพลิน เหมือนรถไต่ถังอะ เพราะรอบมันเร็วนะ เพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่ในสังคมอยู่ในโลกอย่างมีความสุขสนุก และก็ไม่เครียดไม่เหงา ไม่ว้าเหว ไม่โดดเดี่ยว ความเพลิดเพลินนี่เองเป็นเหตุให้คนเรา ยั้งสติไม่ได้ ยั้งสติไม่ได้ก็ยั้งคิดไม่ได้ ก็คิดหวาดระแวงไป สติแตกไป ฉะนั้นท่านจึงบอกว่า ให้เรา ไม่ประมาท ก็ทุกคนก็พยายามที่จะไม่ประมาทนะ บางครั้งคนอื่นก็เหมือนเราขับรถเนี่ยไม่ประมาทแต่คนอื่นเมามาอย่างเงี้ย เมามาก็มาชนหรือว่ามากระแทกชนท้ายเราได้ ท่านก็เลยให้ระวัง ระวังในที่นี้หมายความว่า เราต้องมีความระวังด้วยถึงไม่ประมาทก็ต้องระวังคอยหลบ คอยหลบหลีก คนที่เรารักบางครั้งก็ต้องหลบหลีก เรื่องของอารมณ์ เรื่องของคำพูด เรื่องของพฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่ควรไม่ดีไม่งาม ซึ่งสิ่งที่จะทำให้เรา ไม่ประมาทและระมัดระวังก็คือความสำรวม สำรวมนะ ถ้าเราไม่สำรวม หมายความว่าเราไม่มีความรู้สึกตัว นะคึกคะนองมือคะนองเท้าคะนองวาจาคะนองกิริยาอาการเนี่ย อยู่กับเพื่อนก็เฮฮาปาร์ตี้ไป อยู่กับคนรักก็เพลิดเพลินสนุกสนานไป จนบางคำพูด บางคำพูดเนี่ยไปขัดหู นะไปขัดใจ นะ เมื่อขัดหูขัดตาขัดใจ มันก็จะขัดเคือง ก็จะงองแง งองแงก็ งี่เง่า นะ แล้วก็โง่งม ผลสุดท้ายคนที่มาคิดได้ ได้สติกว่าจะคิดได้ ได้สติกว่าจะสำนึกได้ มันก็เย็นละ มันจะมืดค่ำทำอะไรไม่ได้แล้ว ได้แต่ขอร้องอ้อนวอน ใช้น้ำคำ ใช้น้ำตา นะ เพื่อจะให้ทุกอย่างมันคืนสู่สภาวะปกติ ซึ่ง มันก็เป็นไปได้ แต่มันจะไม่ทุกครั้ง ในที่สุดก็ ไม่ปรารถนา คือกลัวไปเลย เตลิดไปเลย คือเอือมละอาเบื่อหน่าย คลายความยินดีเพลิดเพลิน ในสิ่งนั้น ในวัตถุ ในคนคนนั้น ในเรื่องราวเหล่านั้น เพราะว่าจุดนี้เองท่านจึงเรียกว่าเป็นความ ความเป็นจริงที่ทุกคน ต้องยอมรับว่าธรรมดามันเป็นอย่างนี้เอง เราจะไปฝืน ไปดื้อดึง ก็ไม่ได้ เมื่อเราฝืนเราดื้อดึงไม่ได้ เราจะ ฝืนใจ ฝืนอารมณ์ ฝืนความรู้สึก ฝืนพฤติกรรม ใครไม่ได้ ฝืนตัวเองก็ไม่ได้ ฝืนเขาก็มาฝืนเราไม่ได้ ต่างคนต่างฝืนไม่ได้ อันนี้แหละเป็นเหตุให้คนรักต้องแยกจากกัน ต้องพลัดพรากจากกัน ท่านจึงบอกว่ายามอยู่ก็ให้อยู่กันอย่าง เป็นมิตร จากก็ให้จากกันเป็นมิตร อย่าคิดสร้างศัตรูด้วยการพลัดพราก ฉะนั้น เราควรที่จะมีสติปล่อยวางยามพลัดพราก อยู่ด้วยก็ไม่ควรยึดถือ เพราะเวลาพลัดพรากจะได้ไม่ อาลัยอาวรณ์ มากจนนานเกินเหตุ หรือเกินเวลา เพราะชีวิตของเราต้องเรียนต่อไป ต้องทำงานต่อไป ต้องใช้ชีวิตต่อไป ต้องดูแลตัว ต้องดูแลครอบครัว เองให้ได้ เพราะในที่สุดแล้ว วาระสุดท้าย ที่สุดของชีวิต ทุกคนต้องทำความดีเพื่อตัวเราเอง เพื่อผู้อื่น บางครั้งเราไม่สามารถที่จะก้าวล่วง ก้าวล่วงบ่วงแห่งกรรมกิเลสวิบากได้ เราก็ต้องใจเย็นๆนะปล่อยให้มันหมดวิบาก ปล่อยให้มันคลี่คลายผ่อนคลาย เดี๋ยวทุกอย่างมันเข้าสู่สภาวะปกติ เห็นเป้าหมายที่แท้จริง ไม่เจอคำถามหลอกคำตอบหลอก หรือว่าเป้าหมายที่หลอกลวง หรือว่าไม่ใช่ หรือว่าแค่ลองใจ ได้รู้ ได้มองเห็น ท่านต้องให้เราทุกคนเนี่ย ให้มีสติ มีสัมปชัญญะความรู้สึกตัว ที่สำคัญคือไม่ประมาท ระวัง แล้วก็ต้องสงบใจนะ สงบใจปล่อยวาง อโหสิ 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 ให้แล้วแล้วไป ยึดมากก็ยุ่งมาก ยุ่งมากก็แย่มาก แย่มากก็ยืดยาว ยืดยาวก็ยืดเยื้อก็เรื้อรัง เราก็เลยต้องปล่อยวางบ้าง สงบใจบ้าง มีสติบ้าง นะ อโหสิบ้าง แล้วแล้วไปบ้าง ไม่ต้องไปตอกย้ำ ซึ่งมันก็จะเป็นผลดีกับสุขภาพจิตตัวเราเองและสุขภาพกาย ไม่ต้องย่ำแย่หรือว่าอยู่อย่างสังกตายไป เมื่อไม่มีเขา ไม่มีใคร ไม่มีเธอ ต่างคนต่างก็อยู่ได้ด้วยลมหายใจของตัวเอง มีบุญมีกรรมของตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างเยือกเย็นด้วยตัวเอง ไม่ต้องเบื่อหน่ายกับชีวิต มีชีวิตอย่างสงบสุข ไม่ต้องทุกข์ร้อน อย่างปล่อยวาง ให้ชีวิตดำเนินไปตามบุญวาสนาบารมี อยู่ด้วยความดี ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาทำบุญทำทาน ศึกษาความจริงของชีวิตโดยการศึกษาธรรมะ ศึกษาการใช้ชีวิตโดยการศึกษาธรรมะ ศึกษาการมีชีวิตอยู่โดยใช้ธรรมะ และก็ศึกษาชีวิตโดยการศึกษาธรรมะ ว่าเราจะปล่อยจะวางอย่างไร ทุกอย่างมันอนิจจัง ท่านพระก็จะสอนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่แน่ มันยังเปลี่ยนแปลงได้ อย่าเพิ่งไปตั้งเอา อย่าเพิ่งไปฝืน อย่าเพิ่งไปตอกย้ำ อย่าเพิ่งไปหมกมุ่น ให้ใจเย็นๆ มองเห็นความเป็นจริง ให้ชีวิตค่อยเป็นค่อยไป ไม่ว่าเรียน ไม่ว่างาน ไม่ว่าชีวิต จะต่างแดน ในบ้านในเมือง ไม่ต่างกัน ขอเพียงให้ทุกคนสงบใจปล่อยวาง อโหสิ ดูแลชีวิตให้ปลอดภัย ให้อยู่รอดกันทุกๆคนเนาะ ให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัย มีชีวิตก้าวไกลดีขึ้นเรื่อยๆ ให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของทุกๆคนนะ ให้คลาดแคล้วปลอดภัยจากอุปสรรค มารกรรมวิบากกิเลสทั้งหลาย อย่าได้มีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัย ให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ให้เจริญด้วยสติปัญญาในการศึกษา ให้มีสติปัญญาในการงาน ให้มีสติปัญญาในการใช้ชีวิต ให้มีสติปัญญาในการดูแลครอบครัว ดูแลตัวเอง แล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นนะทุกคนให้ทุกคนมีความสุขโชคดีสุขขังเสติ ให้ทุกคนสว่างสว่างนะ